เอาล่ะครับ เริ่มกันด้วยคำถามง่ายๆก่อนเลยดีกว่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเอ่อเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว
รู้จักแน่นอนค่ะ เป็นจังหวัดท่องเที่ยวยอดนิยมเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมลองเปลี่ยนคำถามนิดเดียว เป็นจังหวัดประจันตคีเขตล่ะครับ เคยได้ยินชื่อนี้กันบ้างไหม
อืม ประจันตคีรีเขต ชื่อคล้ายกันมากเลยนะคะ เหมือนเป็นจังหวัดแฝดกันเลย
นั่นน่ะสิครับ คล้ายกันมาก แต่ในขณะที่จังหวัดหนึ่งยังอยู่บนแผนที่ของเราชัดเจน
อีกจังหวัดหนึ่งกลับหายไป
ใช่ครับ หายไปจากความทรงจำของคนส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้
เหมือนเป็นแค่เรื่องเล่าในประวัติศาสตร์เท่านั้นเอง
ครับ แล้วนี่แหละคือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย คือข้อมูลที่ผู้ฟังส่งเข้ามาให้เราเนี่ยมันมันจุดประกายคำถามหนึ่งที่แบบโอ้โหทรงพลังมากๆเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเช้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในประเทศเดิมอีกต่อไปแล้ว
แค่คิดตามก็รู้สึกโหงโหวงแล้วนะคะ
วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวของดินแดนที่ถูกลืมแห่งนี้กันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ เกิดอะไรขึ้นกับผู้คนที่นั่น
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การขีดเส้นแบ่งเขตแดนใหม่บนแผนที่เฉยๆนะคะ จากเอกสารที่เรามีเนี่ย มันคือเรื่องของตัวตน วัฒนธรรม และก็ความทรงจำของผู้คนด้วย
อ่าฮะ
มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าบางทีพรมแดนที่มองไม่เห็นในใจคนเนี่ย มันแข็งแกร่งกว่าพรมแดนจริงๆบนพื้นดินสิ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยปริศนานี้กันเลยดีกว่าครับ จุดแรกเลยที่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน จังหวัดประจันตคีรีเขตเนี่ย คือมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของสยามจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่แล้วจู่ๆก็หายไปเลย ไม่ได้จมน้ำไม่ได้เกิดภัยพิบัติ
แต่หายด้วยหมึกบนแผ่นกระดาษ
ถูกต้องครับจากการตัดสินใจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์
เรื่องทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปไกลเลยค่ะ ในยุคล่าอาณานิคม ช่วงสมัยรัชกาลที่ ห้า
ครับ
ตอนนั้นสยามเรากำลังเจอแรงกดดันหนักมากจากมหาอำนาจตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศส ซึ่งตอนนั้นเขายึดเมืองจันทบุรีของเราเอาไว้เป็นเหมือนตัวประกันเลยค่ะ
โห เหมือนมีใครเอาปืนมาจ่อที่หน้าบ้านเราเลยนะครับ เพราะจันทบุรีนี่ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลย
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ตึงเครียดมาก
แล้วแล้วการเสียจังหวัดประจันตคีรีเขตไป มันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงครับ ในเอกสารใช้คำว่าแลกเปลี่ยน แต่ฟังดูแล้วมันมันเหมือนการแลกที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เสียทั้งจังหวัดเพื่อเอาอีกจังหวัดคืนมาเนี่ยนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะถ้ามองเผินๆเนี่ยมันดูเหมือนเราเสียเปรียบเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่ในบริบทตอนนั้นมันซับซ้อนกว่านั้นค่ะสำหรับล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า แล้วเนี่ย จันทบุรีคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ เป็นเมืองท่าที่ฝรั่งเศสใช้เป็นฐานกดดันสยามโดยตรงเลย
อ๋อ
การปล่อยให้จันทบุรีอยู่ในมือฝรั่งเศสต่อไป ก็เหมือนเรามีมีดจ่อคอหอยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
พอจะเห็นภาพแล้วครับ คือมันเป็นการตัดสินใจที่ที่เจ็บปวด แต่ก็จำเป็นเพื่อรักษาหัวใจของอาณาจักรเอาไว้
จันกีรีเขต หรือเกาะกงในปัจจุบันเนี่ยนะคะ แม้จะมีความสำคัญ แต่ถ้าเทียบกับจันทบุรีแล้ว ก็ถือเป็นดินแดนชายขอบมากกว่า
ครับ
ส่วนในมุมของฝรั่งเศส การได้เกาะกงไปก็ช่วยให้เขาผนวกดินแดนในอินโดจีนให้เป็นผืนเดียวกันได้ง่ายขึ้น
ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นการแลกเปลี่ยนที่ลงตัวในตอนนั้น แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ประจันคีรีเขตหายไปจากแผนที่สยามตลอดกาล
โห พอลงลึกในรายละเอียดแล้ว เข้าใจเลยว่าการตัดสินใจตอนนั้นมันหนักหน่วงแค่ไหน แต่ทีนี้ผลกระทบมันไม่ได้จบแค่บนโต๊ะเจรจา หรือแค่บนแผนที่นะครับ ในแหล่งข้อมูลที่เรามีใช้คำที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่า เส้นพรมแดนที่ขีดทับลงบนแผนที่ กลายเป็นกำแพงล่องหน ไอ้กำแพงที่ว่าเนี้ยหน้าตามันเป็นยังไงครับในความเป็นจริง
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ กำแพงที่ว่านี้มันคือการเปลี่ยนแปลงสถานะของผู้คนแบบพลิกฝ่ามือเลยในชั่วข้ามคืน
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ คืนก่อนเรายังเป็นราษฎรของสยาม แต่พอตื่นเช้าขึ้นมาอีกวัน จากการเซ็นสัญญาที่อยู่ไกลออกไปเป็นพันๆกิโลเมตร เรากลายเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเขตอารักขาของฝรั่งเศสไปแล้ว
แค่ฟังก็รู้สึก
ค่ะ พวกเขากลายเป็นคนไทยพลัดถิ่น หรือที่เรารู้จักกันในชื่อคนไทยเกาะกง
คำว่าคนไทยพลัดถิ่นนี่ ความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่คนไทยที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับว่าแผ่นดินต่างหากที่ย้ายไปจากพวกเขา
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือแก่นของมันเลย สถานะนี้มันสร้างภาวะที่เหมือนลอยอยู่ตรงกลาง ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชาอย่างเต็มตัวในตอนแรก
อะฮะ
แต่ก็ไม่ได้ขึ้นกับสยามอีกต่อไปแล้ว
อืม
ในเอกสารบางชิ้นนะคะ ชี้ให้เห็นถึงความยากลำบากที่ตามมาเยอะมาก ทั้งเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดิน สถานะทางกฎหมาย หรือแม้กระทั่งการถูกมองด้วยความหวาดระแวงจากทั้งสองฝั่ง มันคือการใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่สีเทาของประวัติศาสตร์เลยค่ะ
แค่ฟังตามก็น่าใจหายแล้วนะครับ แต่แต่นี่แหละคือจุดที่เรื่องราวมันน่าทึ่งและซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะในขณะที่การเมืองการปกครองเปลี่ยนไป แผนที่ถูกวาดใหม่ มันมีบางอย่างที่ทรงพลังกว่านั้น ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
และนี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันค่ะ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ แม้จะถูกตัดขาดจากแผ่นดินแม่ไปนานกว่าร้อยปี แต่ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เรามีเนี่ย ยืนยันตรงกันเลย
ว่า
ว่า ดี เอ็น เอ ทางวัฒนธรรมไทยในดินแดนแห่งนั้น ยังคงฝังรากลึกและเข้มข้นอย่างไม่น่าเชื่อ
แล้วแล้ว ดี เอ็น เอ ที่ว่ามันคืออะไรบ้างครับ ที่ผมอ่านเจอในเอกสารแล้วทึ่งมาก ๆ เลยคือ มันไม่ใช่แค่การพูดภาษาไทยแบบผิวเผิน แต่แหล่งข้อมูลระบุว่า พวกเขายังคงใช้คำศัพท์ภาษาไทยโบราณบางคำที่คนในกรุงเทพอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นแคปซูลเวลาทางภาษาเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นการค้นพบที่น่าทึ่งมาก มันแสดงให้เห็นว่าภาษาที่พวกเขาส่งต่อกันมาเป็นภาษาที่แทบจะหยุดเวลาเอาไว้ตั้งแต่ยุคนั้นเลยทีเดียว
โห
แล้วก็ไม่ใช่แค่ภาษานะคะ ลองดูเรื่องประเพณี วัฒนธรรม แหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งเล่าถึงการสืบทอดประเพณีลอยกระทง
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือกระทงของพวกเขาทำมาจากพืชพันธุ์ท้องถิ่นที่มีเฉพาะในแถบนั้น ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากกระทงที่เราเห็นกันในไทย
โอ้โห นี่เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากเลยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าวัฒนธรรมแค่รอด หรือถูกแช่แข็งเอาไว้เฉยๆ
แต่มันปรับตัว
ใช่ครับ มันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ มันผสมผสานตัวตนดั้งเดิมเข้ากับบ้านใหม่ของพวกเขา กลายเป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมา
ถูกเพ่งเลยค่ะ วัฒนธรรมไม่ได้ถูกสตัฟไว้ในพิพิธภัณฑ์ แต่มันยังคงมีชีวิตและหายใจอยู่
ครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยว่า แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้พวกเขารักษาทุกอย่างนี้ไว้ได้
นั่นสิครับ
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์ที่ย้อนกลับไม่ได้ พลังอะไรกันแน่ที่ยึดเหนี่ยวตัวตนของพวกเขาไว้
นั่นสิครับ มันคือปริศนาที่น่าค้นหาที่สุดในเรื่องนี้เลย ในเมื่อรัฐไม่ได้ให้การสนับสนุนแล้วทุกอย่างถูกตัดขาด แล้วแก่นของความเป็นไทยมันอยู่รอดมาได้ยังไง
แหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ ชี้ไปที่สถาบันพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดสองอย่าง
คืออะไรครับ
นั่นคือครอบครัวและวัดค่ะ
ครอบครัวกับวัด
ใช่ค่ะ ในครอบครัวเนี่ย ภาษา สำเนียง ตำราอาหาร เรื่องเล่าของปู่ย่าตายาย ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นผ่านการใช้ชีวิตประจำวันเลย มันคือการเรียนรู้ที่ไม่ต้องใช้ตำราเรียน
ส่วนวัดนี่ผมพอจะนึกภาพออก มันเป็นมากกว่าแค่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแน่
ใช่เลยค่ะ วัดกลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนอย่างแท้จริง เป็นโรงเรียนสอนภาษาไทยอย่างไม่เป็นทางการ เป็นห้องสมุดที่มีชีวิตที่เก็บรักษาวัฒนธรรม
ๆ เป็นพื้นที่ปลอดภัย
เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกคนจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ พระสงฆ์แล้วก็ผู้อาวุโสในชุมชน กลายเป็นเหมือนผู้พิทักษ์มรดกทางวัฒนธรรมโดยปริยายเลยค่ะ
อืม
มันคือความพยายามรักษารากเหง้าจากระดับรากหญ้าที่ทรงพลังมากๆ โดยที่ไม่ต้องรอให้รัฐมาสั่งการ
เหมือนกับว่าพวกเขาสร้างประเทศเล็กๆ ในใจขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
เป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่บนแผนที่โลก แต่อยู่ในวิถีชีวิตและความเชื่อของพวกเขา
อื ม
แหล่งข้อมูลถึงกับเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปริศนาแห่งดินแดนที่ถูกลืมเลยนะครับ เพราะมันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับคำว่าชาติหรือความเป็นพลเมืองไปเลย
ถูกต้องค่ะ มันทำให้เราเห็นว่า บ้านอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ภายใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐใดรัฐหนึ่ง
แต่
แต่บ้านคือพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่ผู้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ว่าตัวเขาจะอยู่ที่ไหนบนแผนที่ก็ตาม
ความทรงจำร่วมกันของชุมชน
กลายเป็นสมอที่ยึดพวกเขาไว้ไม่ให้ถูกคลื่นลมของกาลเวลาพัดพาไปจนเลือนหาย
ยิ่งคุยยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่า เรื่องของประจันตคีรีเขตไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์แห้งๆในหนังสือเรียน แต่มันเป็นมหากาพย์ที่มีชีวิตของผู้คนที่ต้องต่อสู้เพื่อรักษาตัวตนเอาไว้จริง ๆ โอเค งั้นก่อนจะไปถึงบทสรุป เรามาทบทวนภาพรวมกันอีกสักครั้งนะครับ
ได้เลยค่ะ
เราเริ่มต้นจากจังหวัดที่ชื่อคล้ายกับประจวบคีรีขันธ์แต่กลับหายไปจากแผนที่
ประจันตคีรีเขต
ใช่ครับ หรือเกาะกงในปัจจุบัน การหายไปนี้เป็นผลมาจากการแลกดินแดนกับฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ ห้า ซึ่งการตัดสินใจที่เอ่อเจ็บปวดแต่จำเป็น
เพื่อรักษาเมืองจันทบุรีและก็หัวใจของสยามเอาไว้
ถูกต้องครับ
และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งนั้น ก็ได้สร้างชุมชนคนไทยเกาะกงขึ้นมา
กลุ่มคนที่สถานะเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน
แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือปริศนาของการที่พวกเขายังคงรักษามรดกทางวัฒนธรรมเอาไว้ได้
ทั้งภาษาสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์
และประเพณีที่ปรับตัวเข้ากับท้องถิ่นใหม่ไว้ได้อย่างเหนียวแน่นจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงพลังของวัฒนธรรมที่ส่งต่อกันในระดับชุมชนจริง ๆ นะครับ
ที่แข็งแกร่งกว่าเส้นแบ่งทางการเมือง
ใช่ แข็งแกร่งกว่าเส้นที่ถูกขีดขึ้นโดยคนอื่น เป็นเรื่องราวที่ชวนให้เราฉุกคิดได้หลายอย่างจริง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเราย้อนกลับไปดูชื่อของแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่ง ที่ใช้คำว่า หลักกิโลที่สูญ
ๆ อืม
นี่คือเขตของสยาม แต่วันหนึ่งมันก็ถูกถอนออกไป หายไปจากสายตาของผู้คน
เป็นภาพที่ทรงพลังมากครับ
แหล่งข้อมูลพูดถึงหลักกิโลทางกายภาพที่หายไปจากแผนที่นะคะ แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้กลับชวนให้เราตั้งคำถามต่อไปว่า
ครับ
แล้วหลักกิโลที่มองไม่เห็นที่ปักอยู่ในใจของผู้คนล่ะคะ
อืม
หลักกิโลของตัวตนและวัฒนธรรมนั้น จะสามารถถูกลบเลือนด้วยเส้นแบ่งเขตแดนได้จริงหรือ
นั่นสิครับ
และนี่อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดต่อนะคะว่า ส่วนไหนในตัวตนของเราที่จะยังคงอยู่ หากวันหนึ่งโลกรอบตัวเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง
ตามดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube หลักกิโลที่ศูนย์นะครับ
นิรันดร์